พี่ว่าทำอะไรอะ เป็นทุกอย่างแล้วนวดเท้าเสร็จแล้วนวดหน้าต่อ แล้วเท้าอ่ะเท้าคือเป็นยังไงนะ
อย่างนี้
อุ้ยบุญบาปกราบขอโทษจริงๆ สำหรับใครที่ชอบน้ำพีชนะ อันนี้คือแบบหอมมาก
กินเยอะนะ เดี๋ยวจะดูคนไม่ค่อยหิวว่าจะกินหมดไหม
มันอร่อย
เธอยังเป็นเจ้าอ้วนของฉัน กี่ปีกี่คืนกี่วันต่อจากนี้และตราบชั่วนิรันดร์จะคอยได้เธออยู่อย่างนี้ แม้เวลาจะผ่านมากี่เธอยังเป็นเจ้าอ้วนมา baby
뽀뽀 쪽쪽 뽀뽀 입에 뽀뽀뽀 뽀뽀 쪽쪽 뽀뽀 쪽쪽 볼에 쪽쪽쪽 사랑하는 엄마한테 뽀뽀 쪽쪽쪽 엄마 뽀뽀 세상에서 제일 좋아.
ถ้าโบอยากปัง ต้องอัปเดตเทรนด์กับพี่ แบบใหม่แบบสับ รับรองว่าตาช เกอร์กอนสปอร์ตี้
I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm these lonely nights. I love you, baby.
Something's gonna change. 흐름에 길인 손 잡아줄게. 구름 위로 올라. 나는 꿈 같은 데도 몰라. 처음 보는 광경 이게 도대체 뭐라. 어둡게 날아 안경 말고.